ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ได้ปูนิ่มนะพี่น้อง ได้ปูนิ่มมาห้าตัว นี่จะทำปูนิ่มชุบแป้งทอดนะครับ Deep fried soft shell crab today. กูรสเฉียนสอน นี่พี่น้อง ปูนิ่มจะชุบแป้งทอดครับ อันนี้ก็แป้ง แป้งสำหรับชุบนะครับ ก็ตั้งไฟก่อน ให้มันร้อนแล้วค่อยชุบมาทอดได้ครับเด้อ โอเค เราก็เอาปูนิ่มเนี่ยครับพี่น้อง นี่ปูนิ่ม ปูนิ่มนะครับ ไปชุบแป้งเลย นี่ครับ ไฟร้อนๆ แล้ว เอาทอดเลยได้เลย นี่ครับ นี่ ชุบแป้งทอดได้เลย มากินนำกันเด้อครับเด้อ หยิบห้าตัวเลย เหลืองสวยงามพี่น้อง ปูนิ่มชุบแป้งทอด พลิกกลับครับ ปุ๊บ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  ติดกัน กลับด้าน นี่ ว้าว แยกตัวก่อน โอเค แยกจากกันเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ขึ้นละกรอบแล้วครับ เอา นี่พักก่อน ไฟกัน กรอบมาก มากินนำกันได้ครับเด้อ มา สิลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่ง ว่าจะแซ่บบ่ นี่ โอเค นี่ครับ นี่ เป็นการเสร็จเรียบร้อย ปูทอด ปูนิ่มทอดกรอบ นี่ครับ หน้าตา รอให้เย็นกันครับ ไปกิน <laughs> กินแล้วนอนบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ไปกินนำกันพี่น้อง ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง หลังจากนี้เอาปูชุบแป้งทอด ปูนิ่มครับพี่น้อง นี่ กินได้ทั้งตัว ชุบแป้งทอดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเลยครับ เดินทางไกลทางไกล ทาง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ทางไต้หวัน ญี่ปุ่น ทั่วเอเชีย ฝั่งยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Hello my friend from all around the world. Come join me today. I have a deep fried soft shell crab today. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn cùng lộn chiến xón phà, nước sốt hải sản với nhau. มาพี่น้อง บ่หลายห่างเนาะ <laughs> แกล้มสักหน่อยหนึ่ง ตอนแรกว่าจะกินกับส้มตำแล้วพี่น้อง เอามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละ มา โซ จวดพี่น้อง มา นี่ นิ่มมากนะ <laughs> ง่ายๆ มาได้ครับเด้อ ลองคำแรกแหกหมาน นุ่ม กรอบ นุ่ม นุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน กินได้ทั้งตัว You can eat whole crab. ว้าว ครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวพี่น้อง <coughs> เปลี่ยนสีบ้าง เข้ากันคัก ว้าว Ngon lắm bạn tuổi ơi. เอา แซ่บเสยพี่น้อง ตัวเล็ก อู้ กระดองเขาครับ อร่อย แซ่บมาก เนาะ บ่ต้องตัดเลยพี่น้อง <laughs> นุ่มมาก เป็นแป้งนะพี่น้อง กำลังลอกคราบ ปูลอกคราบ ปูนิ่ม ว้าว บ่น่าจะมากินแต่ตำบักหุ่งพี่น้อง คุยตำบักหุ่งแซ่บ สุดยอด ฟินมาก ว้าว กับแกล้มได้อย่างดี <coughs> อ่ะ วันนี้ไม่ทั้งตัวเลย ว้าว ซุปเปอร์ กำลังมีมัน <coughs> แซ่บ ชุบแป้งทอดน้ำหอมแซ่บพี่น้อง Very nice. แซ่บ สุดเท่านั้น มาสุดท้าย กินได้ทุกอย่าง everything อร่อย น้ำปูเหี่ยว ครับ แซ่บหลาย ฮะ แซ่บสุดยอดพี่น้อง แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดเอา ลองเอามาซื้อมาเฮ็ดกินได้พี่น้องนะ อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้ มื้อหน้าผมหาเมนูเด็ดเมนูแซ่บเมนูประจำช่องแล้วไปกินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao Auf Wiedersehen บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều nhiều. Love you all. <laughs> Love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย.